เดี๋ยวจะฟ้องให้ดูเองครับเพราะปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่นี้สตโดนไปทั้งหมดแล้วสิบเอ็ดคดี แต่ ในฉันทาสันเขาเรียกอะไรฉันทานุภาพ หรือสันติภาพหรือมิตรภาพที่ดีต่อกัน ระหว่างเรา กับ ฝ่ายบริหารขณะนี้มันก็ไม่ควรก่อให้เกิดสงคราม ที่จะต้องถกเถียง แต่ถ้า เมื่อใดเมื่อใดที่สถานภาพแห่งความสัมพันธภาพระหว่างสหภาพแรงงานกับผู้บริหารในอนาคตต่อไป เกิดบิดเบี้ยวบิดลงไปนะครับ ปัญหาต่างๆก็จะตามมาเป็นทิวแถวรับไม่ไหวเฉพาะคดี สามเปอร์เซ็นต์ สองขั้นก็ หนึ่งพันแปดร้อย คดีแล้ว แล้วจะมี ปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่ซึ่ง ถ้าไม่กลัวก็ไปดูได้ครับเมื่อวานก็ขึ้นสองคดี อาญาทั้งนั้นปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่นี่ยังทยอยขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้ากลัว หรือเคารพกฎหมายก็จงปฏิบัติตามกฎหมาย ดังนั้น จงเชื่อมั่นนะครับว่าสภาพแรงงานของเราเนี้ยเป็นสภาพแรงงานที่ถูกต้อง จนกว่าจะมีคำพิพากษา